สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริพร ด่านจับกุม นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนราชินีบูรณะ จังหวัดนครปฐม เพลงกล่อมลูก เป็นวรรณกรรมมุขปาฐะ ถ่ายทอดโดยการท่องจำคำร้องและทำนองจากรุ่นสู่รุ่น เพลงกล่อมลูกช่วยให้เด็กได้เรียนรู้ทางภาษา เสริมสร้างพัฒนาการของเด็ก เพื่อความบันเทิงของผู้ร้อง มีคุณค่าในการศึกษาทางภาษา ค่านิยม สิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังได้รับการอนุรักษ์สืบมา ในฐานะสมบัติทางวัฒนธรรมของชาติ สำหรับบทเพลงกล่อมลูกที่ดิฉันเลือก ชื่อเพลงเรือเล่น ได้ปรากฏในภาพยนตร์เรื่อง แดงพระโขนง สะท้อนถึงการเดินทางโดยทางเรือของคนในสมัยก่อน มีคุณค่าทางภูมิศาสตร์ มีคำเลียนเสียงธรรมชาติในท่อนที่ว่า พายจ้ำมาฉับฉับ เป็นต้น เพลงกล่อมลูกคือคำบอกรัก แสดงความห่วงใยผ่านคำร้องและทำนองจากบรรพบุรุษสู่ลูกหลาน จึงนับได้ว่า เพลงกล่อมลูกคือเพลงแห่งชีวิตที่แท้จริง ต่อไปนี้เป็นการร้องเพลงกล่อมลูกภาคกลาง ชื่อเพลงเรือเล่นค่ะ เอ เอ เรือเอ่ยเรือเล่นเอ่ย ยาวสามเส้น 15 วา จอด ไว้ ที่หน้าไทย คนก็ลง อยู่เต็ม ลำ หัวโจดบางกอกน้อยเอ่ย ท้ายก็ย ย ไปปากน้ำ คนก็ลง เต็มลำ พายจำมาฉับฉับ พายดำและพายแดงเอ่ย เป็นแสงปีกแมลง ทับ พายมา อยู่หยับหยับ ว่าจะไปรับ นาง12เรือก็ล่ม ลงท่าจีนเอ่ย มาปีนขึ้น อ่าวแม่ เอิงกลอน เสียข่าวและเสียของเอ่ย น้องชายก็ไม่ คิด เหลือแต่ ผ้าเช็ดหน้าเอ่ย ของเจ้าพระยา ตีนติด ยังแต่ ปลาสลิด ติดตัว อุแม่ นา เอ ขอบคุณค่ะ